สแวะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ไป อ่ะ
หนึ่งสอง
สแวะ มาแล้วค่ะ นะคะนี่ ข้างหลังนี้นะคะกำลังแพ็คออเดอร์อยู่นะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะถ้าลูกค้าได้สั่งซื้อยางนะคะเรามี บ้านส้มคือ Shopee นะคะอันนี้ก็กำลังพันยางอยู่เอาด้อยไม่ช่วยพันนะโอ้อ๋อเนี่ยที่พี่อย่างเดียวเอออ่ะ ที่แพ็คอยู่เป็นเบอร์อะไรไป
สองห้าห้าหกสิบสิบแปด
อ่ะพอแล้วมั้งดูพันสองห้าห้าหกสิบสิบแปดนะคะเป็นยาง Bridgestone เป็นยางเปอร์เซ็นต์ของเรานะคะซึ่งลูกค้าสั่งซื้อมาทาง Shopee นะคะทางบ้านส้มเราเองนะคะวันนี้มีแพ็คหลายออเดอร์เลยนะคะแล้วก็จะมี มีหลายเบอร์มากนะคะแล้วก็เบอร์นี้ ก็จะเป็นหนึ่งเก้าห้าหกห้าสิบห้านะคะเนาะเป็นของ Dunlop ดูดอกยางแล้วก็ อันนี้
ยังที่มือ
อันนี้ก็จะเป็น สิบเอสิบสี่ อ่าอันนี้ก็จะเป็นขอบสิบสี่นะคะเป็นหนึ่งเจ็ดห้าหกห้า อาร์ สิบสี่นะคะตอนนี้รู้สึกว่าจะมีหนึ่งหกห้าหกห้าสิบสี่ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่หายางเบอร์สิบสี่นะคะสั่งมาได้เลยนะคะเดี๋ยวเราเดี๋ยว Jning นะคะจะทิ้งลิงก์นะคะลิงก์ Shopee ไว้ให้นะคะสามารถเข้าไปซื้อเข้าไปเลือกดูได้เลยนะคะร้านเราเป็นร้านยางเปอร์เซ็นต์ที่คัดเกรดมาแล้วนะคะคัดเกรดมาแล้วนะแล้วก็มียางใหม่ด้วยมีล้อด้วยนะคะเข้าไปเลือกชมในร้านได้เลยอ่ะอีกเบอร์หนึ่งเป็นเบอร์อะไรเลย หนึ่งเก้าห้าหกสิบอ่ะอีกเบอร์หนึ่งก็จะเป็นหนึ่งเก้าห้าหกสิบสิบห้านะคะเราแพ็คออเดอร์ทุกวันนะคะไปไหนอะมาแพ็คเลย เรามีแพ็คออเดอร์ทุกวันนะคะร้านเรา สั่งซื้อ Shopee นะคะลูกค้าสั่งซื้อ Shopee เข้ามาทุกวันนะคะแล้วก็ร้านเรานะคะส่งไวนะคะสั่งปุ๊บแพ็คปั๊บส่งเลยแล้วก็จะมีขนส่งมารับนะคะตามระบบเลยนะคะเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะใครอยากสั่งซื้อนะคะ Shopee เรานะคะก็ทักมาได้เลยค่ะ บ๊ายบาย หรือ หรือ หรือใครอยากมาซื้อที่หน้าร้านก็ได้นะคะร้านเราอยู่ มีนบุรีรามคำแหงค่ะ ชื่อร้าน N Shop นะคะเดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ด้านล่างเลยนะคะ